นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าในแต่ละวันร่างกายได้รับเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ผ่านทางช่องเปิดต่างๆ เช่น ตา หู จมูก ปาก หรือบาดแผลที่ผิวหนัง แต่ร่างกายก็มีระบบภูมิคุ้มกันทำหน้าที่ป้องกันและทำลายเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ซึ่งเกิดจากการทำงานร่วมกันของกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะ และกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบจำเพาะ กลไกแบบไม่จำเพาะแบ่งได้เป็น การต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่เนื้อเยื่อของร่างกาย และการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในเนื้อเยื่อ ตัวอย่างกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่เนื้อเยื่อเช่น ถ้าเราไปสัมผัสแบคทีเรีย ผิวหนังจะป้องกันการบุกรุกของแบคทีเรีย เหงื่อจากต่อมเหงื่อและน้ำมันจากต่อมไขมัน จะยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางชนิด และถ้ามีแบคทีเรียปนเปื้อนอยู่ในอาหาร ไลโซไซม์จากน้ำลายจะย่อยผนังเซลล์ของแบคทีเรีย และกรดไฮโดรคลอริกที่กระเพาะอาหารสามารถทำลายแบคทีเรียได้ นอกจากนี้ยังมีกลไกอื่นๆดังภาพเลยนะคะแต่ถ้าสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่เนื้อเยื่อได้ ก็ยังมีกลไกในการทำลายสิ่งแปลกปลอมอีก นั่นก็คือการอักเสบและการทำงานของฟาโกไซต์ เช่น แมคโครฟาจ โมโนไซต์ นิวโทรฟิล นักเรียนคิดว่าถ้าหกล้มจนเกิดแผลถลอกที่ผิวหนัง ระบบภูมิคุ้มกันจะมีการทำงานอย่างไรคะ เดี๋ยวเราลองมาชมแอนิเมชันกันนะคะ เมื่อผิวหนังเกิดบาดแผลและมีเชื้อโรคเข้าสู่เนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อส่วนที่เสียหายและเชื้อโรคจะส่งสัญญาณเคมี ไปดึงดูดให้ฟาโกไซต์มารวมตัวกันมากขึ้น ขณะเดียวกัน แมคโครฟาจและเซลล์แมสจะหลั่งสารที่เป็นสัญญาณเคมีไปทำให้หลอดเลือดฝอยขยายตัว ฟาโกไซต์แทรกตัวออกจากหลอดเลือดไปยังเนื้อเยื่อส่วนที่เสียหาย มีการซึมผ่านของน้ำเหลืองเพื่อนำสารต่างๆที่ช่วยกำจัดเชื้อโรคไปที่บริเวณบาดแผล ฟาโกไซต์เข้ากินเชื้อโรคและเนื้อเยื่อส่วนที่เสียหายด้วยวิธีการที่เรียกว่าฟาโกไซโทซิส การอักเสบทำให้มีอาการบวม แดง อุณหภูมิสูงขึ้นที่บริเวณบาดแผล และรู้สึกเจ็บปวด อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณว่ามีการอักเสบเกิดขึ้น และถ้าเกิดบาดแผลขนาดใหญ่ มีการอักเสบเป็นบริเวณกว้าง ก็อาจกระตุ้นให้เกิดอาการไข้ได้ หลังจากการอักเสบ เชื้อโรคที่ถูกทำลายและฟาโกไซต์ที่ตายจะรวมกันกลายเป็นหนอง หนองถูกกำจัดออกทางบาดแผล ผิวหนังที่เสียหายจะเกิดการแบ่งเซลล์เพื่อซ่อมแซมเนื้อเยื่อบริเวณนั้น อาจมีสะเก็ดแผล และมีอาการคันที่บริเวณบาดแผลได้ สิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่เนื้อเยื่อนอกจากจะทำให้เกิดกลไกแบบไม่จำเพาะแล้ว ยังสามารถกระตุ้นให้เกิดกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบจำเพาะด้วย สิ่งแปลกปลอมเช่น ไวรัส แบคทีเรีย ยีสต์ หรือชิ้นส่วนของสิ่งแปลกปลอมเช่นโปรตีนหนามของไวรัส ผนังเซลล์ของแบคทีเรีย หรือโมเลกุลของสารพิษ ที่ทำให้เกิดการตอบสนองของกลไกแบบจำเพาะ จะเรียกว่าแอนติเจน กลไกนี้เกี่ยวข้องกับการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวกลุ่มลิมโฟไซต์สองชนิดคือ เซลล์ B และเซลล์ T เซลล์ B และเซลล์ T มีกลไกการทำลายสิ่งแปลกปลอมได้อย่างไร เรามาฟังคำตอบกันนะคะ เมื่อเซลล์ B และเซลล์ T จับกับแอนติเจนอย่างจำเพาะ แอนติเจนจะกระตุ้นให้เซลล์ B บางส่วน พัฒนาเป็นเซลล์พลาสมา ทำหน้าที่สร้างและหลั่งแอนติบอดี ส่วนเซลล์ T ที่ถูกกระตุ้นมีหลายชนิด เช่น เซลล์ T ผู้ช่วย เซลล์ T ที่ทำลายเซลล์แปลกปลอม ซึ่งผลของการทำงานของเซลล์ B และเซลล์ T จะทำให้สิ่งแปลกปลอมถูกทำลายต่อไปค่ะ สำหรับรายละเอียดของกลไกการทำงานของเซลล์ B และเซลล์ T ครูจะกล่าวต่อไป โดยครูจะขอเริ่มที่กลไกการทำงานของเซลล์ B ก่อนนะคะ เมื่อเซลล์ B ถูกกระตุ้นด้วยแอนติเจน จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นและเปลี่ยนไปเป็นเซลล์พลาสมา ทำหน้าที่สร้างและหลั่งแอนติบอดี แอนติบอดีนี้จะเข้าจับกับแอนติเจนอย่างจำเพาะ โดยที่ปลายแขนของแอนติบอดีมีตำแหน่งซึ่งสามารถจับกับบริเวณเล็กๆบนผิวของแอนติเจนได้อย่างพอดี ทำให้เกิดกระบวนการอื่นๆต่อไปจนแอนติเจนถูกทำลาย เช่น ฟาโกไซต์เคลื่อนที่เข้าทำลายแอนติเจนได้เร็วยิ่งขึ้น ขณะเดียวกัน เซลล์ B ที่เพิ่มจำนวนบางส่วนจะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ความจำ ทำหน้าที่จดจำต่อแอนติเจนนั้นๆไว้ เมื่อได้รับแอนติเจนชนิดเดิมอีกครั้ง เซลล์ความจำนั้นก็จะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์พลาสมาที่สร้างแอนติบอดีอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้แอนติเจนถูกทำลาย ภูมิคุ้มกันแบบนี้เรียกว่า humoral immunity ส่วนกลไกการทำงานของเซลล์ T มีชนิดของเซลล์ T ที่ถูกกระตุ้นที่สำคัญคือ เซลล์ T ผู้ช่วย และเซลล์ T ที่ทำลายเซลล์แปลกปลอม โดยจะขอเริ่มจากเซลล์ T ผู้ช่วยก่อนนะคะ เมื่อเซลล์ T ผู้ช่วยไปจับกับแอนติเจนอย่างจำเพาะ แล้วจะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น และมีบางส่วนเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ความจำ โดยเซลล์ T ผู้ช่วยมีหน้าที่กระตุ้นการทำงานของลิมโฟไซต์ชนิดต่างๆ ส่วนเซลล์ T ที่ทำลายเซลล์แปลกปลอมที่เข้าจับและถูกกระตุ้น จะมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น เพื่อทำลายเซลล์แปลกปลอมหรือเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส ขณะเดียวกันเซลล์ T ที่ทำลายเซลล์แปลกปลอม บางส่วนจะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ความจำ ทำหน้าที่จดจำแอนติเจนไว้ เมื่อได้รับแอนติเจนชนิดเดิมอีกครั้ง ก็จะเกิดการตอบสนองเร็ว ส่งผลให้แอนติเจนถูกทำลายอย่างรวดเร็ว ภูมิคุ้มกันแบบนี้เรียกว่า Cell Mediated Immunity นักเรียนคิดว่าเซลล์ T ผู้ช่วยจะไปกระตุ้นการทำงานของลิมโฟไซต์ชนิดเซลล์ B และเซลล์ T อย่างไร เรามาฟังคำตอบกันนะคะ เมื่อเซลล์ T ผู้ช่วยจับกับแอนติเจนและถูกกระตุ้นให้มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น เซลล์ T ผู้ช่วยจะส่งสัญญาณเคมีไปกระตุ้นเซลล์ B และเซลล์ T ที่ทำลายเซลล์แปลกปลอมให้เพิ่มจำนวนและทำงานต่อไปค่ะ โดยเซลล์ B และเซลล์ T ที่ถูกกระตุ้นด้วยสัญญาณเคมีจากเซลล์ T ผู้ช่วยนี้ จะทำให้เซลล์ B และเซลล์ T ที่ทำลายเซลล์แปลกปลอมเข้าทำลายแอนติเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ครูขอสรุปภาพรวมกลไกการต่อต้านหรือทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบจำเพาะอีกครั้งนะคะ ดังภาพนี้เลยค่ะ โดยการทำงานของเซลล์ B จะทำลายสิ่งแปลกปลอมที่อยู่นอกเซลล์ ส่วนการทำงานของเซลล์ T จะทำลายสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในเซลล์ เช่น เซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส เซลล์มะเร็ง นักเรียนจะเห็นว่าการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอม ประกอบด้วยสองกลไกคือ กลไกแบบไม่จำเพาะและแบบจำเพาะ ทำงานร่วมกัน ทำให้มนุษย์ไม่ป่วยเป็นโรคได้ง่าย และดำรงชีวิตปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้เป็นปกติ แต่บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันอาจเกิดความผิดปกติได้ นักเรียนจึงควรดูแลรักษาสุขภาพ โดยการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย รับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ๆ ขับถ่ายให้เป็นเวลา เข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดไปค่ะ